ยามเช้าตรู่ที่บึงบอระเพ็ดตอนน้ำหลาก แสงอาทิตย์แรกสาดลงบนผิวน้ำเป็นประกาย เสียงนกกวักดังแว่วจากตลิ่งข้างทาง ขณะที่ผืนน้ำใต้เงานั้นค่อยๆกระเพื่อมเป็นวงกว้าง คลิปนี้ นานาสาระจะพาคุณไปพบกับสิ่งมีชีวิตที่ชาวบ้านเรียกขานกันว่า ปลากราย นักล่าลายจุด ผู้แฝงตัวอยู่ในโลกเงียบสงบของบึงน้ำ แต่กลับเต็มไปด้วยพลัง และเรื่องราวอันลึกซึ้งที่ผูกพันกับคนไทยมานับร้อยปี พบกับเรื่องราวของลูกชิ้นปลาแสนอร่อยที่ประเทศไทย แต่ปลากรายไประบาดไกลอยู่ที่ฟลอริดา ปัจจุบันประเทศไทยพบปลากรายน้อยลงมาก แต่บางแห่ง เช่น บึงบอระเพ็ดยังมีอยู่มาก ความงดงามของพวกมันซ่อนอยู่ในเส้นสายเรียวยาวเหมือนใบมีด เกล็ดละเอียดสีเงินอมเทาที่สะท้อนแสงราวกับกระจก และลวดลายจุดดำที่เรียงรายตลอดลำตัว จนเกิดคำบอกเล่าถึงปลานักล่า ซึ่งมีลายจุดที่โดดเด่นเป็นสัญลักษณ์ประจำสายพันธุ์ ปลากรายหรือภาคตะวันออกเฉียงเหนือ เรียกว่าปลาตองกราย และที่ภาคเหนือเรียกว่าปลาหางแพน ปลากรายมีลักษณะลำตัวยาว บาง แบนข้าง ส่วนหัวมีขนาดเล็ก เว้าเป็นสันโค้งและแยกออกจากลำตัวอย่างชัดเจน ลักษณะเด่นของปลากรายคือ ปากกว้างมาก มุมปากอยู่เลยหลังลูกตา สีของลำตัวเป็นสีขาวเงิน ส่วนด้านหลังมีสีคล้ำกว่าส่วนท้อง มีจุดสีดำค่อนข้างใหญ่ประมาณ 5-10 จุดเรียงเป็นแถว ขนาดของปลากรายที่พบ ส่วนใหญ่ยาวประมาณ 75 เซนติเมตร ปลากรายตัวใหญ่ที่สุดที่พบ ตัวยาว 1 เมตร หนักถึง 15 กิโลกรัม ส่วนลูกปลาที่มีขนาดไม่เกิน 9 เซนติเมตร จะมีลายสีเทาดำประมาณ 10-15 แถบ พาดขวางลำตัว เมื่ออายุประมาณ 80 วัน ลายจะเลือนหายไป และกลายเป็นจุดสีดำแทน เกล็ดมีขนาดเล็กละเอียด ครีบต่างๆ ทุกครีบเป็นก้านครีบอ่อนทั้งหมด ในตัวเต็มวัย ส่วนหน้าผากจะหักโค้ง ส่วนหลังจะโก่งสูงขึ้นชัดเจน ปลากรายมักอยู่อาศัยในบริเวณที่มีกิ่งไม้ใต้น้ำหรือพืชน้ำค่อนข้างหนาแน่น ชอบอยู่รวมกันเป็นฝูงเล็ก พบได้กว้างขวางในเอเชียใต้ และเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชอบอาศัยในแม่น้ำและหนองบึงขนาดใหญ่ ปลากรายชอบซ่อนตัวตามกอผักตบและรากไม้ใต้น้ำ ช่วงฤดูฝนเมื่อระดับน้ำสูงขึ้น มันจะอพยพเข้าสู่พื้นที่น้ำท่วมถึงที่มีอาหารอุดมสมบูรณ์ ก่อนจะถอยกลับสู่ลำน้ำหลักเมื่อฤดูแล้งมาถึง ชาวประมงในภาคกลางและภาคอีสานต่างคุ้นเคยกับสีเงาเงินของมัน โดยเฉพาะในช่วงน้ำหลาก เมื่อปลากรายออกหากินในทุ่งน้ำท่วม เพื่อหาอาหารและวางไข่ ปลากรายมีรูปร่างที่เพรียวบางสง่างาม แต่เบื้องหลังความงามนั้นคือสัญชาตญาณของนักล่าที่ดุดัน พวกมันกินสัตว์น้ำขนาดเล็กเป็นหลัก จับปลาซิว ปลากระดี่ ปลาเล็กทั่วไป กุ้งและแมลงน้ำกินเป็นอาหาร มักออกหากินในเวลากลางคืน โดยอาศัยครีบที่ยาวเป็นพิเศษ เพื่อพรางตัวในความมืด ก่อนจะพุ่งเข้าโจมตีเหยื่ออย่างเงียบเชียบ ปลากรายจะใช้ความไวและความสามารถในการว่ายน้ำถอยหลังเข้าประชิดเหยื่อ ก่อนจะพุ่งตัวในจังหวะเดียวอย่างแม่นยำ ฟันคมเล็กๆ ช่วยตัดเหยื่ออย่างรวดเร็ว นักวิทยาศาสตร์เคยบันทึกว่า ปลากรายมีพฤติกรรมกางครีบและกระพือครีบอย่างสวยงาม เพื่อรบกวนกระแสน้ำทำให้เหยื่อเสียสมดุลแล้วจึงโจมตี เทคนิคนี้เป็นผลจากวิวัฒนาการอันยาวนานที่ปรับให้เข้ากับแม่น้ำไทย ซึ่งมีน้ำขุ่นและพืชน้ำหนาแน่น หากถามชาวบ้านว่าปลากรายมีค่ามากเพียงใด คำตอบคงมิพ้น เนื้อเด้งที่ไม่มีปลาใดเทียบได้ เนื้อปลากรายมีเส้นใยโปรตีนเหนียวแน่น เมื่อนำมาขูดจนละเอียดจะเกิดความยืดหยุ่นพิเศษ ซึ่งเป็นหัวใจของเมนูยอดนิยม เช่น ทอดมันปลากราย ลาบปลากราย และแกงเขียวหวานลูกชิ้นปลากราย ในอดีตปลากรายจัดเป็นอาหารหรูในงานบุญ งานแต่งและเทศกาลสำคัญ ครัวโบราณจะใช้เวลาขูดเนื้อทีละน้อย เพื่อแยกก้างละเอียดออก จากนั้นตำในครกหินจนเหนียว ก่อนปรุงรสด้วยสมุนไพรพื้นบ้าน ปัจจุบันแม้จะมีการเลี้ยงปลากรายในบ่อ แต่รสชาติของปลากรายธรรมชาติจากแม่น้ำใหญ่ ยังถูกยกให้เหนือกว่า เพราะกลิ่นหอมและความเด้งเป็นเอกลักษณ์ที่ยากจะเลียนแบบ ความนิยมในเนื้อปลากรายผลักดันให้เกิดการเพาะเลี้ยงเชิงพาณิชย์ โดยเฉพาะในจังหวัดนครสวรรค์และจังหวัดชัยนาท เกษตรกรพัฒนาบ่อเลี้ยงปลาน้ำจืดที่จำลองสภาพแม่น้ำ เช่นการปล่อยพืชน้ำและสร้างที่หลบซ่อน เพื่อให้ปลากรายเติบโตแข็งแรง การเลี้ยงปลากรายต้องควบคุมคุณภาพน้ำอย่างใกล้ชิด เพราะปลากรายอ่อนไหวต่อน้ำที่มีออกซิเจนต่ำ ตลาดลูกชิ้นและทอดมันปลากรายสร้างรายได้หลายร้อยล้านบาทต่อปี โรงงานแปรรูปต้องแข่งขันกันเพื่อให้ได้เนื้อปลาธรรมชาติคุณภาพสูง ราคาปลากรายขนาดใหญ่ บางช่วงทะยานถึงกิโลกรัมละหลายร้อยบาท กลายเป็นสินค้าพื้นบ้านที่มีมูลค่าเศรษฐกิจมหาศาล แม้ปลากรายยังไม่ถูกจัดให้อยู่ในบัญชีสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ แต่การทำประมงเกินขนาด และการเปลี่ยนแปลงของระบบนิเวศกำลังคุกคามประชากรของมัน เขื่อนใหญ่ขวางกั้นการวางไข่ พื้นที่น้ำท่วมถึงลดลงจากการพัฒนาที่ดิน ทำให้แหล่งอาหารและแหล่งอนุบาลลูกปลาหดหาย นักอนุรักษ์เตือนว่า หากไม่มีมาตรการจัดการ เช่นการกำหนดช่วงเวลาจับปลา หรือการปล่อยพันธุ์ปลากรายสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ปลากรายตามธรรมชาติอาจลดจำนวนลงอย่างต่อเนื่อง ในขณะที่ปลากรายตามธรรมชาติที่ไทยมีจำนวนน้อยลง แต่ปลากรายดันไปโผล่เป็นสัตว์รุกรานอยู่ที่รัฐฟลอริดาในประเทศสหรัฐอเมริกา ปลากรายซึ่งเป็นปลาที่มีถิ่นกำเนิดในเอเชีย ได้เข้ามาครอบครองอาณาจักรใหม่ และกลายเป็นผู้รุกรานที่กำลังคุกคามระบบนิเวศของฟลอริดา เรื่องราวเริ่มต้นขึ้นในช่วงทศวรรษที่ 1960 ปลากรายถูกนำเข้ามายังฟลอริดาเพื่อเป็นปลาสวยงามสำหรับนักสะสม เมื่อปลากรายโตขึ้นจนตัวใหญ่เกินกว่าจะอยู่ในตู้ปลา คนเลี้ยงจึงแอบเอามาปล่อย ปลากรายจำนวนหนึ่งหลุดรอดจากที่เลี้ยงลงสู่แหล่งน้ำธรรมชาติ ไม่ว่าจะเป็นบึง หรือแม่น้ำที่เชื่อมต่อกันทั้งหมด สภาพอากาศที่อบอุ่นและแหล่งอาหารที่อุดมสมบูรณ์ในฟลอริดา กลายเป็นสวรรค์สำหรับพวกมัน ปลากรายจึงแพร่พันธุ์อย่างรวดเร็ว และกระจายตัวไปทั่ว เมนูโปรดของพวกมันคือปลาพื้นถิ่นขนาดเล็ก เช่น ปลาหูแดงและปลาซันฟิช ซึ่งเป็นอาหารสำคัญของนกน้ำและจระเข้ เมื่อจำนวนปลากรายเพิ่มขึ้นอย่างไม่หยุดยั้ง จำนวนปลาพื้นถิ่นก็ลดลงอย่างรวดเร็ว ส่งผลกระทบเป็นลูกโซ่ต่อห่วงโซ่อาหารทั้งหมด อีกเหตุผลสำคัญที่ปลากรายยังคงระบาดอยู่ที่ฟลอริดา คือ ชาวอเมริกันยังไม่รู้วิธีการนำปลากรายมาทำเป็นอาหาร ชาวเน็ตไทยจึงแนะนำเมนูแซ่บๆ อย่าง ลาบปลากราย ทอดมันปลากราย และลูกชิ้นปลากรายให้ฝรั่งอเมริกันลองทำกินดู เสน่ห์ของปลากรายยังคงตรึงใจผู้คน ครัวพื้นบ้านไทยที่ยังทำเนื้อจากลูกชิ้นปลากราย ทุกคนล้วนเชื่อมโยงกับปลาสีเงินลายจุดอย่างแน่นแฟ้น ปลากรายเป็นสัญลักษณ์ของสายน้ำไทย ที่ผสมผสานระหว่างธรรมชาติ อาหาร และวัฒนธรรม เป็นเงาสีเงินที่สะท้อนวิถีไทยจากแม่น้ำสู่ครัว และจากอดีตสู่อนาคต หากคุณชอบคลิป โปรดช่วยกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนานาสาระด้วยนะครับ ขอบคุณครับ